สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2026 ครับผม เราอาจจะฉีกแนวจากเรื่องคริปโตโดยตรงกันสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ที่กระทบเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งแน่นอนว่ายังไงก็ส่งแรงกระเพื่อมมาถึงตลาดเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ และต้องบอกเลยว่าเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นี่น่าสนใจมาก
ครับผม เรื่องนโยบายล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ชื่อว่า No Tax on Car Loan Interest ที่เพิ่งเริ่มใช้เลย
ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่การลดภาษีแบบทั่วไปนะคะ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมาก คือเขาเปลี่ยนโฟกัสเลย จากที่เคยช่วยสถาบันการเงินใหญ่ๆ Wall Street มาการให้ประโยชน์กับคนทั่วไป คนเดินดินหรือ Main Street โดยตรงเลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า กับกลยุทธ์ 3 ชั้นที่ว่านี้ เริ่มที่ชั้นแรกก่อนเลย กลไกการลดหย่อนที่ว่าเข้าถึงคนส่วนใหญ่ได้จริง ๆ มันทำงานยังไงครับ
หลักๆ เลยก็คือคนอเมริกันเนี่ยสามารถนำดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อรถยนต์ ไปหักลดหย่อนภาษีได้ค่ะ สูงสุดถึง 10,000 ดอลลาร์ต่อปีเลย
10,000 ดอลลาร์
แต่ความพิเศษจริง ๆ ของมันนะคะ อยู่ตรงที่เป็นการลดหย่อนแบบที่เรียกว่า above the line
Above the line คำนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือมันหมายความว่าสิทธิ์ลดหย่อนก้อนนี้เนี่ย มันแยกออกมาต่างหากเลยทำให้คนอเมริกันส่วนใหญ่ที่ปกติเขาใช้การลดหย่อนภาษีแบบเหมาจ่ายหรือ standard deduction นะคะ
อ๋อ ครับครับ
คนกลุ่มนี้มีเกือบ 90%เลยนะ ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้เพิ่มได้ทันทีเลย มันไม่เหมือนกับการลดหย่อนดอกเบี้ยบ้านที่แบบส่วนใหญ่จะคุ้มสำหรับคนรายได้สูงที่ต้องยื่นแบบแจกแจงรายการ ซึ่งมันจะซับซ้อนกว่ามาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือไอ้แบบเหมาจ่ายที่คนส่วนใหญ่ใช้กันเพื่อความสะดวกไม่ต้องมานั่งเก็บใบเสร็จทุกอย่างเนี่ยนะ ก็ยังมาใช้สิทธิ์นี้เพิ่มได้อีก เท่ากับว่าออกแบบมาเพื่อคนหมู่มากจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือชั้นที่ 1 แต่ชั้นที่ 2 นี่สิคะ คือเงื่อนไขที่ซ่อนกลยุทธ์ชาตินิยมแบบ America First ไว้อย่างแนบเนียนมาก
ๆ อันนี้หมายถึงเงื่อนไขที่ว่า รถยนต์คันนั้นจะต้อง
ประกอบในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นค่ะ
ใช่เลยต้องประกอบในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแล้วเขาจะตรวจสอบกันยังไงครับ มันจะยุ่งยากไหม
ไม่เลยค่ะ ง่ายมาก ตรวจสอบผ่านเลขตัวถังรถหรือวินได้เลย ซึ่งข้อมูลนี้มันจะถูกส่งตรงไปที่กรมสรรพากรหรือ IRS โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นี่คือการเปลี่ยนเกมเลยนะคะ คือแทนที่จะใช้กำแพงภาษีที่เป็นการลงโทษ เขาเปลี่ยนมาใช้แรงจูงใจทางภาษีที่เป็นเหมือนรางวัลแทน
อือหือ ฉลาดมาก
ใช่ค่ะ แทนที่จะไปตั้งกำแพงสู้กับค่ายรถต่างชาติ ก็แค่บอกว่าถ้าอยากให้ลูกค้าในอเมริกาซื้อรถคุณง่ายขึ้น ก็ย้ายฐานการผลิตมาที่นี่สิ เป็นการบีบทางอ้อมที่ส่งพลังกว่าเยอะเลย
เป็นกลยุทธ์ที่เฉียบขาดจริง ๆ ครับ แต่เหมือนว่านโยบายนี้จะไม่ได้อยู่ตลอดไปใช่ไหมครับ
นั่นแหละค่ะ คือชั้นที่ 3 จิตวิทยาเรื่องความเร่งด่วน นโยบายนี้มีสิ่งที่เรียกว่า sunset clause คือมีวันหมดอายุชัดเจนเลย
อ๋อครับ
จะใช้ได้กับรถยนต์ที่ซื้อภายในปี 2025 ถึง 2028 เท่านั้นค่ะ
2025 ถึง 2028 ก็คือช่วงเวลา 4 ปีในวาระของประธานาธิบดีทรัมป์พอดีเป๊ะเลย
ใช่เลยค่ะ
แปลว่านี่คือการสร้าง เรียกว่า demand เทียมขึ้นมาหรือเปล่าครับ เพื่อกระตุ้นให้คนรีบซื้อรถในช่วงนี้ ให้ตัวเลขเศรษฐกิจมันดูดี
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันคือการดึงอุปสงค์ในอนาคตมาใช้ก่อนอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ผลก็คือยอดขายรถกับ GDP จะพุ่งพรวดในช่วง 4 ปีนี้ แต่มันก็สร้างความเสี่ยงในระยะยาว
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็นึกถึงนโยบายบ้านเราเลยนะครับ
นึกถึงเหมือนกันเลยค่ะ
โครงการรถคันแรกไงครับ ที่ตามมาด้วยปัญหาหนี้เสีย NPL มหาศาลเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้คือความแตกต่างที่สำคัญนะคะ นโยบายของทรัมป์เนี่ยเขาเน้นลดภาระรายจ่ายประจำเดือน ผ่านการลดหย่อนดอกเบี้ย มันไม่ได้ให้เงินก้อนโตไปเป็นเงินดาวน์เหมือนรถคันแรกของไทย ที่ไปจูงใจให้คนที่ไม่พร้อมมาสร้างหนี้ก้อนใหญ่
อ๋อ
ส่วนนโยบาย EV 3.5 ของเราก็เป็นอีกแบบเลย อันนั้นคือให้เงินอุดหนุนโดยตรง เพื่อกดราคาขายลงมา แล้วก็มีเงื่อนไขบังคับให้ค่ายรถต้องมาตั้งฐานการผลิตในประเทศ
พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ ระหว่าง 3 นโยบายนี้
ได้เลยค่ะ ถ้าให้สรุปแบบเห็นภาพนะ นโยบายทรัมป์เหมือนติดอาวุธให้คนจ่ายภาษีเอาไปสู้กับดอกเบี้ยรายเดือน
ครับ
ส่วนรถคันแรกคือการแจกเงินดาวน์ ซึ่งก็ตามมาด้วยปัญหาหนี้ และ EV 3.5 ของไทยเราคือการซื้อตั๋วเข้าสู่อนาคต บังคับให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าต้องเกิดในบ้านเราให้ได้
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ แต่ทุกนโยบายก็มีดาบสองคมเสมอ แล้วนโยบายนี้ของประธานาธิบดีทรัมป์ล่ะครับ มีกลุ่มไหนที่อาจจะเสียประโยชน์บ้าง
มีแน่นอนค่ะ กลุ่มแรกที่กระทบเต็ม ๆ เลยคือตลาดรถยนต์มือสอง เพราะพอคนแห่ไปซื้อรถใหม่ที่ผลิตในอเมริกาเพื่อเอาสิทธิ์ลดหย่อนภาษี ราคารถมือสอง โดยเฉพาะรถแบรนด์ต่างชาติที่ไม่ได้ผลิตในอเมริกานะคะ
ราคาก็จะตกลงฮวบเลย
ใช่ค่ะ อาจจะตกลงอย่างรุนแรงเลย แล้วก็ยังมีค่ายรถยนต์ที่ไม่สามารถย้ายฐานการผลิตมาได้ทัน ก็จะเสียเปรียบในการแข่งขันไปเลย
ฟังดูแล้วเป็นนโยบายที่คิดมาหลายชั้นมากๆนะครับ สรุปก็คือเป็นการรวมเอาผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ การสร้างงานในประเทศ และก็การกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นมาไว้ด้วยกัน
เสี่ยงเรื่องการสร้างหนี้ภาคครัวเรือนที่สูงเกินไปมันก็ยังอยู่ ถ้าเศรษฐกิจโดยรวมเกิดสะดุดขึ้นมา
อื ม
คำถามสุดท้ายที่ต้องจับตาดูเลยก็คือ โมเดลนี้จะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนได้จริงไหม หรือเป็นแค่การจุดพลุทางเศรษฐกิจที่สวยงามแต่สั้น และทิ้งปัญหาไว้ในระยะยาว
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ ครับ และฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดี ๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ